สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมภายในและก็ต่างประเทศนะครับ กับวันนี้คนพลัดถิ่นหากินหลังคันกับบ่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้ก็มาตีสวนนะครับ จะมาแอลเซาะหน่อไม้ซะน้อยนะครับ จากคลิปแล้ว ไอ้ติดแล้วนะครับ มาเอาก็ได้นักอยู่นะครับ เดี๋ยวติดนี่จะมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะมันจะออกนอก่อนนะครับ ก็มาแอลเล่นๆนะครับ มาแอลฟังเสียงนกเสียงป่านะครับ ในสวนนะครับ เอาธรรมชาตินะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ มาอยู่ที่สวนนะครับกับวันนี้มาเดี๋ยวมาเอาจะมาเอาหน่อไม้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมคลิปนะครับ ว่าจะได้นักได้น้อยนะครับ แล้วก็มื้อเจ้านี่มาตอนนี้มาแปดโมงครึ่งนะครับ ก็พอดี เอา เข้ามาด้วยนะครับ มากินข้าวที่นาให้นะครับที่สวนข้าวเจ้านะครับ มาครับเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปทอหน่อไม้นะครับ อันนี้เข้ากับไปซื้อข้าวนึ่งมานะครับ ใส่กระติกจะได้อุ่นๆนะครับ แล้วก็ คิดอยากกินลาบลาบขมนะครับนี่ ลาบอีสานนะครับไม่ใช่ลาบเหนือนะครับ ขออนุญาตซัดดิบน้อยนะครับ นี่ครับ ไอ้ลาบอีสานหรือก้อยอีสานนะครับ แล้วก็ไอ้ข้าวเหนียวนะครับ หมดนี่กับแปดสิบบาทนะครับ นี่กับผักกับนะครับ อันนี้ผักข้าบ้านนี่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ บ้านปลูกไม่หมดนะครับ มาครับมากินข้าวครับ จัดล้ำนะครับ แต่ว่ากินนักไม่ได้นะครับกินคนเดียวครับ นี่เพื่อจะกลับไปคั่วบ้านนะครับ ไปคั่วซุกครับ ครับหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะออกไปดูหน่อไม้นั่นนะครับ ดูหน่อไม้ไว้กินสักหน่อย อันนี้เป็นกระไถเตรียมน่าจะเตรียมหว่านเข้าแล้วนะครับ มีสะดุดพองนะครับมาคนเดียวนะครับมันหน้าฝนนะครับกลัวสัตว์มีพิษนะครับบางทีเดินไปก็ต้อง มองซ้ายมองขวานะครับ ก้มหน้าก้มตาเดินอย่างเดียว งูครบยุ่งนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ จะออกก็นอก นี่มีแล้วครับ มีแล้วครับ มีนอนนะครับ เดี๋ยวไปมาเอาครับ เดี๋ยวไปเอาทางในออกมาก่อนนะครับ ติ้วนักครับ ไปครับ ไปห่อทางในไปนะครับ งามๆนะครับ ขาวๆงามๆนะครับ โอ้โหสองหน่อ โอ้ผมแม่พี่น้อง เพราะว่าครับ หน่อขาวๆงามๆนะครับ นี่ครับ เหมาะนะครับ ขาวเหมาะครับ งามกว่าครับ หน่อใหญ่ๆอวบๆขาวๆนะครับ เหมาะนะครับหน่อไม้ไหม้นะครับ บ่มาเอานี่ก็แก่หมดนะครับ ไปเดี๋ยวผมเดินไปดูทางไหนกันนะครับ นี่ครับ หน่อขาวจะโฟะเลยนะครับหน่อไม้ฝนไม้นะครับ งามๆเลยนะครับ เนี่ยหน่องามๆนะครับ เหมาะครับ ต้ม ก็น้ำพริกกะปิ ต้มยำหน่อไม้นะครับ โอ้ ขุดหน่อไม้เมื่อกี้ก็หอบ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  ไปครับพอแล้วครับ คุในหมอกเอาพอกินเลยพอนะครับ เหลือก็แจ้งหมูเปื้อนไปห้องนะครับ พอแล้วครับมาเอแล้วครับ แต่ก่อนเป็นน้าบ่ได้นะครับ เป็นพื้นน้าเปล่าๆนะครับ มาปลูกช่วยกันปลูกกับปีเบานะครับก็เลยเป็นขึ้นมาเป็นปลาที่นะครับ มีปอได้ครบได้กินนะครับปอได้หากินนะครับ นี่ครับ เหมาะครับนอนงามๆนะครับ โอ้ฮ้อนครับกำเดียวบ่ได้นะครับ ครับกับคลิปนี้ก็หาหน่อไม้ก็จบคลิปนี้กันนะครับ คนพลัดถิ่นหากินหลังคันก็ ผิดพลาดประการใดจะได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ครับผม คลิปนี้จบคลิปหาหน่อไม้ที่กันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอไปดู คลิปต่อไปนะครับ มาหาหน่อไม้แล้วไปหาอย่างต่อนะครับ ถ้าคนที่ดูตลอดเนี่ยอาจจะเดาใจได้นะครับ ว่าหาหน่อไม้แล้วไปย่างอย่างต่อนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ